We rise up from the dust and claim our throne.
เอาแล้วผมกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ PixKer อาร์ แซด นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะไปเซอร์ไพรส์ทีมงานนะครับผมซึ่งถ้าเสียงแปลกๆอะไรต้องขออภัยเนาะรีบนอนเนาะก็นะครับผมตอนนี้ผมจะไปเซอร์ไพรส์ทีมงานนะครับผมก็อ่าคลิปมันมีปัญหาเนาะผมก็เลยจะต้องอธิบายเอาเป็นแบบนี้เอานะเดี๋ยวผมอาจจะอธิบายจะอธิบายรายละเอียดในคลิปให้แล้วกันนะครับผมเนาะไปกันเลยครับผมไปเอาละผมก็ตอนแรกนะผมเราก็ต้องหลอกทีมงานไปหนึ่ง step นะครับผมก็ตีเนียนเปิดคลิปไปนะผมถ้าคลิปมีปัญหาประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยเลยนะครับผมโอเคนะผมก็เราผมก็ตอนเนี้ยผมตีเนียนอยู่เว้ยคือซึ่งแบบพูดว่าเออทีมงานเปิดคลิปเปิดคลิปโอเคเนาะก็เปิดคลิปนะครับผมอ่าแล้วทีนี้นะครับผมผมก็หลอกให้ทีมงานนะครับไปซื้อผลบอมนะครับทุกคนซึ่งผลบอมเนี่ยเดี๋ยวเอาง่ายว่าทีมงานอาจใช้ผลระเบิดเอ้ยไม่ใช่ผลมังกรอยู่เว้ยเออทีมงานเลยไม่อยากจะเปลี่ยนนะครับผมแต่ผมก็บอกว่าเออเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยนะครับผมเปลี่ยนให้ไปใช้ผมบอมบอมบอมเลยนะครับผมอ่าพอทีมงานครับผมได้เปลี่ยนเป็นใช้ผมบอมระบอมแล้วนะครับผมบอมบอมแบบเออพูดติดติดขัดต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่าพอทีมงานใช้ผลบอมบอมใช่ไหมครับทุกคนผมเนี่ยก็บอกว่าพี่อ่าพี่เนี่ยหลอกน้องนะเฮ้ยแบบแบบเออต้องขอโทษด้วยนะเอออะไรเงี้ยทีมงานเขาบอกโอ้ผมรับไม่ได้ผมรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนผมก็เลยแบบหรือว่านั่นนั่นเราไปเปลี่ยนใช้ผลมังกรกันนะครับซึ่งทีมงานก็เอ่อไปเลื่อนดูนะผมเจอเจอผลมังกรนะผมก็มันมีข้อขัดข้องนิดนึงตรงที่ผมกำลังแจกนะผมก็คืออ่าทางร้านเนี่ยผมไปกดไงผมกดผลให้ไงแล้วเออทางร้านเขาแบบคือผมเข้าเซิร์ฟมาแล้วเขากดให้เลยไงเออคือแบบเขายังไม่รอให้ผมผมเขายังไม่รอผมบอกไงเออแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็คลิปนี้ก็ประจบประประจบอะไรประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะผมนี่เนาะผมก็กำลังเปลี่ยนผลมังกรที่สุด epic นะครับผมก็โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้นะผมก็คือมันไม่ไม่ค่อยมีอะไรคลิปนี้เป็นการเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ทีมงานที่แบบทีมงานคุณภาพนะซึ่งเขาอยู่กับผมมานานมากนะผมโอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมาถึงตอนนี้เลยนะผมก็อธิบายคร่าวๆประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมไปละบ๊ายบาย